สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มารีวิวโมเดลหนึ่งนะคะที่ เป็นไฟฉาย ต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อใหม่ก็ได้นะ เป็น Loop-Universe นะคะ จริงๆก็แยกมาจากประมาณแบบดีไซน์มาคล้ายๆกับเจ้าตัว Manker นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส SK01S นะคะ SK01S SK0S นะคะ Skywalker นะคะ ก็มีความที่มันจะคล้ายๆกับ เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วก็ เหมือนหลุดไปในอวกาศเลยนะคะ เป็นเนี่ยก็จะน่าจะยี่ห้อนี้ที่แยกตัวออกมาน่าจะ ทำแบบ เป็นแบบว่าเหมือนแบบ modern ไปเลยนะคะ นี่มันก็คือ <laughs> มันคืออะไรไม่รู้นะคะ ก็เป็นสปริงนะคะ เป็นสปริงมาให้สอง เส้นนี้นะคะ แล้วก็มี part ที่เป็นแบบว่านี่ ตัวแหวนนะคะ แล้วก็มี O-ring สำรองมา1เส้นนะคะณตอนนี้คือ part ที่อยู่ในถุงเนี้ยมันมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ อันนี้ เป็นสายชาร์จ USB นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้ที่มีความยาวมากนะคะ ก็จะเป็นสายสั้นนั่นเองนะคะ ก็ นะคะน่าจะเป็นแบบว่า fast charge มาให้นะคะ ไม่ได้ทดสอบความเร็วในการชาร์จนะคะ และของเราก็คือ เราจะเจอเป็น Loop-Universe ไฟฉายนะคะ ตัวนี้เป็น Titanium นะคะ ตัวนี้เป็น Titanium นะ Titanium silver นะคะ ราคานะคะที่หน้าเว็บไซต์นะคะ Titanium เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น aluminium นะคะมาโชว์เลย aluminium ตัวนี้เป็น metal grey แล้วก็จะมีสี camouflage นะคะ สี camouflage เนี่ย จะแพงกว่ากันอยู่นะคะ ก็ประมาณแพงกว่ากันอยู่ประมาณเหมือนจะประมาณ 16,000 หรือ 15,000 นี่แหละ แต่ถ้าเป็นสี metal grey เนี่ยก็อยู่ราคาประมาณ 13,000 นะคะ ราคาเต็มนะ แต่ถ้าได้ส่วนลดแล้วนะคะ ก็จะได้อยู่ นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวทักมาถามได้ 19,000 อ่ะมันไม่ถึงแน่นอนนะคะสำหรับ ฟิล์มที่ไปหาดิ้นรน <laughs> หาโค้ดส่วนลดมานะคะ ก็ ลดแล้วนะคะสำหรับ aluminium นะคะ ก็จะเหลือไม่ถึงหมื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Titanium นะคะ ก็ไม่ถึง 15,000 แล้วกันก็ต้องแจ้งมาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ประมาณ 15,000 นะคะ หน้าตาของเขานะคะ เราจะเห็นว่ามันมีความบึกบึนนะคะ มีความ modern มีความทันสมัยมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มันจะมี bezel นะคะ ที่เขียนคำว่า Skywalker นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ Skywalker เป็นเลเซอร์ลึกนะคะ เป็นเลเซอร์ลึกนะคะ งานเลเซอร์นะคะ ถ้าสมมติเราส่งของอะไรไปทำเนี่ย อย่างเงี้ยคือมันสวยมากๆนะคะ มันเป็นงานเลเซอร์ละเอียดนะคะ มี 1 2 3 ก็คือมันรอบอะนะคะ แล้วเราจะเห็นว่าหัวเนี่ยมันก็คือเลน LEP นะคะสำหรับรุ่นแรกเลยทำเป็น first batch เป็น LEP นะคะ Inside นะคะ ก็เป็น Zoom Able LEP ซึ่งน่าสนใจมากๆ ไฟฉายที่มีขนาดนี้นะ ก็ใส่หลอด LEP นะคะ แล้วก็ทำให้มันซูมเข้าซูมออกได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ cool มากๆนะคะ น่าจะเป็นเจ้าแรกๆอีกแล้วนะคะ ก็นะคะตัวนี้นะคะข้างบนเขาก็จะมีคำว่า Skywalker เป็นสีดำด้วยสำหรับเจ้าตัวสี Metal Grey นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสี Silver Titanium นะคะ aluminium Titanium นะคะตัวนี้ แล้วก็ข้างบนนะคะ เราจะเห็นว่ามันมี ceramic ball 1 2 3 4 นะคะ ceramic ball ก็มีด้านตรงนี้ด้วยนะคะ Tactical Grip นะคะ Tactical Grip ซึ่งมันหมุนได้นะคะ แล้วก็ ตัวคอนะคะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ก็ แบบปึ๊บอย่างนี้เลยนะคะ ตัวคอเนี่ยหมุนได้นะคะ นี่ก็เป็นลูกเล่นไฟฉายของรุ่นใหม่ๆนะคะไอตัวนี้นะ part เนี่ยฟิล์มไม่แน่ใจนะว่าไอตัวสปริงอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อย นี่หมุนไว้ตั้งนานก็ยังหมุนอยู่ สวยมากๆ แต่ถ้าเราหมุนแล้วเราวางอย่างเงี้ย มันก็จะ ดับไปนะคะ จริงๆแล้ว tail stand ได้แต่ระวังนะคะ พื้นผิวที่ไม่เรียบนะคะ สามารถที่จะหล่นได้นะคะ เอาด้านหน้าลงก็ได้นะคะ มันก็แบบว่ามันก็สวยดีอะ grip อยู่เราก็สามารถที่จะหมุนได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยมัน <laughs> เพิ่มความสนุกในการเล่นไฟฉายมากนะคะ ตัวสวิตช์จะอยู่ที่ท้ายนะคะ ตัวนี้เป็น tail switch นะคะ แล้วก็มีวงจรคล้ายๆกับtime back เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ เป็นปุ่มที่มีไฟ ปุ่มให้ความรู้สึกคลิกที่เป็น smooth นะคะ แล้วก็ ตัวด้านท้ายนะคะ ก็จะมีการตัดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทุกอย่างก็คืองานแบบนี้ค่ะ มันสวยมากๆ แล้วมันก็ละเอียดมากๆ แล้วก็ ราคาก็สมกับราคาเขาแล้วกันนะคะ ก็เหมือนเราซื้อ ของแพงๆ บางอย่างที่มันไม่มีเหตุผลเท่าไหร่นัก แต่ว่าถ้าเป็นนักสะสมเนี่ย ซื้อตัวนี้ก็รู้สึกก็ไม่น่าจะแบบว่าเสียดายอะไรนะ เพราะฟิล์มรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็หมุนนะคะ แล้วก็ช่วงตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าช่วงตรงนี้นะมันเป็นช่วงของการที่เอาไว้ซูมเข้าซูมออกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้เราหมุนท่อให้แน่นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปรีวิวแสงนะคะ เวลาที่เราไปรีวิวแสงนะคะ ตรงส่วนเนี้ย มันจะเป็นเห็นไหมหมุนได้ก็คือเอาไว้ซูมนะคะ เป็นแผงของการ control light นะคะ แล้วก็ นะคะ grip นะคะ จับ ถือยังไงก็ได้ตามที่เราสะดวกนะคะ เมื่อคืนก็อย่างนี้ของฟิล์มสะดวกอย่างนี้ นี่นะคะ สะดวกยังไงก็จับแบบนั้นไปเลยนะคะ อย่างนี้ฟิล์มใส่แบตเตอรี่แล้วนะคะสำหรับแบตเตอรี่นะคะ แรกๆนะคะ ก็งงนิดนึงนะคะ ว่ามันออกยังไงว่า แกะออกยังไงอะไรเงี้ย ตัวนี้มัน no have USB charge นะ no have USB charge เอ๊ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ด้านข้างเนี่ยเหมือนแบบ คุณเหมือนเห็นอยู่ในแบบอากาศยานแห่งหนึ่งเลยอะ เหมือนแบบเครื่องบินเลยอะเหมือน เนี่ยคุณสวยมากๆนะคะ มันเป็นแบบ ดีไซน์ที่มันสวยมากๆนะคะ ตรงนี้น่ะ คุณดูดิ มันมีแบบแผ่น plate ตรงนี้ด้วย loopuniverse.com นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเห็นไหม เห็นไหม มันเอาไว้สำหรับล็อกไฟฉาย กดดันขึ้นนะคะ กดดันขึ้นนี้ กดดันขึ้นแล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือการล็อกไฟฉายได้นะคะ You can lock switch by this way แต่ตรงเนี้ยคือมันมีไว้เพื่อทำการล็อกไฟฉายนั่นเองนะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรการล็อกที่แบบว่า เออ แปลกประหลาดดีนะคะ จริงๆแล้วคือคุณสามารถจะเอาpull out แบตเตอรี่ออกมาได้นะคะ แบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ เป็นคำว่า Loop ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะทำเป็น USB Type C นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็มีสถานะไฟนะคะ status light นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ มาดูเทียบกันกับเจ้าตัวของแบตเตอรี่ Manker นะคะ ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กกว่า เพราะว่าตัวนี้เขาใส่เป็นวงจรนะคะ protect มาให้นะคะ ก็เลยมีความที่ มันจะสูงกว่าของ Manker นะคะ ส่วนแบตเตอรี่ทั่วไปนะคะถ้าเป็น เว็บเซลหัวนูนนะคะ ก็จะมีขนาดที่เตี้ยกว่านะคะ นี่มันก็จะเป็นไซส์แบบ อ่ะมันจะเป็นไซส์ที่เตี้ยกว่านะคะ นี่นะคะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้หมดเลยนะคะ แม้แต่ นี่ แม้แต่ที่ลองให้ดู นี่ อันนี้คือหัวเรียบนะคะ flat top you can usable all 18350 size battery นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ you can suitable all battery นะคะ แต่ว่าข้อแนะนำคือ ควรชาร์จทุกครั้งที่เราได้ออกไปใช้งานนะคะ you should charge battery Every time you using it นะคะก็เราจะเห็นว่าปุ่มเนี่ยมันมีไฟใช่ไหมคะ อันนี้เปิดปิดมันก็จะเป็นไฟแบบนี้ แล้วมันก็จะมีเป็น ambient light นะคะ ก็คือ ambient light ที่เราอ่านในคู่มือก็หมายว่ามันจะเป็นเนี่ยท้ายที่มันมีสีนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยการ from off นะคะ กด hold on button นะคะ กดค้างไว้2วินะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไฟปุ่มนะคะ กดค้างไว้นะคะ เพื่อเปลี่ยนไฟปุ่มเล่นนะคะ คือเราออกไปที่มืดแล้วเราก็เปิดไฟปุ่มเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วยในการมองเห็นไฟฉายนะคะ นี่แล้วก็เล่นไปนะคะ from off นะคะ กด เราปิดอันนี้ก่อนนะ ปิด ambient light นะคะ ก็คือ turn off แล้วก็ใช้ได้ปกติ แล้วก็ from off ถ้าเราแบบ เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีเป็นแสงที่เป็นแบบว่า เป็นเหมือน eco นะคะ eco mode ไปให้นะคะ ก็ สว่างอยู่นะคะ นี่ eco นะคะ ก็ eco ไปอย่างนี้นะคะ double click นะคะ from any mode นะคะ to turbo นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ อันนี้เห็นเขียวๆนี่คือเป็น lens flare นะคะ ไม่ใช่ UFO นะคะ double click นะคะ เข้า turbo นะคะ ในโหมดปกตินะคะ ปิดเปิดนะคะ ด้วย one click นะคะ on off นะคะ แล้วก็ กดค้างนะคะ hold on นะคะ เพื่อ change mode นะคะ มันจะมีอยู่2โหมด normal mode ก็คือ two mode นี้นะ double click เข้า turbo แล้วก็ triple click นะคะ เป็นการเข้าสู่ strobe นั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะ อย่างที่บอกนะปิดก่อน ปิดก่อนนะคะ เราสามารถที่จะซูม out อันนี้คือ zoom out อยู่นะ zoom in นะคะ เพื่อเป็นแสงไฟเลเซอร์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นไฟเลเซอร์นะคะ นี่ แล้วก็นี่มันอันนี้ชอบมากนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรนะคะ Eco Mode นะคะ ก็เปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนนะคะ มันก็จะเป็น step แบบนี้นะคะ มีแค่2 step นะคะ แล้วก็เป็นโหมดกระพริบแล้วก็ Turbo นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ มาดูรีวิวแสงกันเลยนะคะ
Verse SK01S นะคะ SK01S หรือว่า SK01S นะคะก็เป็น Lep 910 ลูเมนส์ซึ่งสามารถส่องไกลได้จนถึงประมาณ 1,600 เมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ยอด tower ตรงนั้นนะคะ อันนี้คือโหมดธรรมดานะคะ แล้วก็ไปอีกโหมดหนึ่งนะคะ
กดค้างนะคะเพื่อเป็นโหมดหนึ่งนะคะ Double click นะคะจะเข้าสู่ โหมด Turbo นะคะ Triple click นะคะก็จะเข้าสู่ตบนะคะนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ โหมด ปิดเปิด ปุ๊บปุ๊บ ถ้าโหมดธรรมดามี2โหมดนี้ Double click นะคะเข้าสู่ Turbo Tower เราเห็นชัดเจนนะคะกดค้างนะคะ เพื่อ ตอนที่มันปิดนะเราจะเปลี่ยนนะคะได้หมด นี่5 step เลย custom เอานะคะแล้วก็ ปิดเปิดไฟฉายขึ้นมานะคะตอนที่มันอยู่ในสภาพเขาเรียกเป็น ambient light นะคะ แล้วก็เราจะมาดูแสงนะคะ กันอีกทีนะคะอันนี้คือเป็นแบบโฟกัสที่เป็นแบบว่าเป็นความคมนะเดี๋ยวว่าฟิล์มจะ เปลี่ยนนะคะให้เป็นแบบ ปรับโฟกัสดูว่าเราจะซูมออก นี่นะคะซูมออก นี่คุณมันเป็น LEP ที่ซูมออกแล้วกลายเป็นไฟฉาย นะที่เนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้บริเวณ นี่ประมาณ สักประมาณกี่องศา เนี่ยค่ะ นี่นะคะสภาพแสงตอนนี้มืดสุดเลย นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะไปส่องเป็น ระยะที่มันไกลขึ้นมาหน่อย นะ แสงดีมากนะคะ Double click นะคะก็จะ enter เข้าสู่ mode turbo นะคะ อันนี้เราก็จะเห็นมันเป็นลำแสงที่คมเข้มจริงๆนะคะ ส่องตามขอบ กำแพงนะคะ นี่นะคะก็ค่อนข้างที่จะ แรงสูงจริงๆนะคะแล้วก็เห็นต้นไม้ต้นนั้นด้วยนะคะ ชิปเราจะเห็นตรงนั้นเดี๋ยวฟิล์มจะทำการ <coughs> ซูมนะคะซูมเอาออกนะคะนี่ นะคะ นี่ก็คือเอาซูมเอาแบบว่าขนาดที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าเลนส์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับโฟกัสได้แบบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะคะสำหรับคนที่ชอบไฟฉาย แสงพุ่งอลังการนะคะตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีแล้วก็ ความที่วัสดุของมันแล้วก็ การออกแบบนะคะมันจะทำให้ เนี่ยราคาก็อาจจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะดูฝั่งนู้นนะ เราจะเห็นแท้งน้ำตรงนั้นนะคะ แท้งน้ำตรงนั้นนะคะเราเห็นเป็นไฟฉายที่แสงพุ่งขึ้นมาเลย นี่นะคะ ปรับโฟกัสบ้านนะคะ เห็นรถทั้งคัน แล้วก็ตรงนั้นแทงน้ำชัดเจนเลยนะคะ ชัดเจนมากๆนะคะ ส่องได้ไกลเป็นกิโลแน่นอน นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้มนะคะ เห็นกำแพงชัดเจนนะคะ แล้วก็ double click อันนี้จะเป็นแสงแรงสุดนะคะ double click นะคะ กลับไปนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ก็คือแสงโหมดปกติ double click เข้าสู่แสงแรงสุดนะคะ แล้วก็ triple click นี้นะคะ ก็จะเป็นการกระพริบนะคะ ค่อนข้างที่จะแรงนะคุณ ผู้ชมค่ะ นี่ แรงมากแล้วเดี๋ยวจะ ดูว่าระหว่างที่มัน stop อยู่ ถ้าเรา ปรับเป็นอันนี้ล่ะ เสียงออกเยอะๆค่ะ ก็ยังเห็นชัดเจน double click ไปมันจะดับแสงนะคะ triple click อีกทีนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่า เนี่ยแสงมันก็ค่อนข้างที่จะ ลงตัวมากๆนะคะ อาจจะดูแบบ อันนี้คือมันมีแสงรบกวนด้วยนะคะ เพราะว่าเปิดไฟโซลาร์เซลล์ไว้ลืมปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะ เนี่ยค่ะ ปรับไปที่ต่ำสุดแล้วก็ขยายขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ นี่ค่อนข้างเข้มแล้วก็ พิมพ์จะส่องไปทางไหนดี นะคะ ก็ชัดเจนนะคะ ชัดเจนมากๆนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมความเข้มแสงนะคะ สว่างมากๆนะคะ ตรงนั้น